ลิกนแท้วขาปากไปสี่สิบเอ็ดคันเนาะอุ่มเมากกว่าหึงหนาวคันเนาะพีะะ่เนาะเขาขว้างบานเอ็นหนึ่งคันเนาะเอาขาหมาปีพนชจมกันคะ่ะโฮมตัวมันจมกันคันเนาะอันตั้งสดุดตั้งในแต่เปนกอเอเกกอเอเกในป้อเอาหน้ามาพเพี้ยนในกตีออกเสียงหน้าพเพี้ยนได้ห่อน,นะค่ะเนาะก็ตั้งในมันโฮมนี่คะ่ะอันนี้เป็นกอเอเกนี่เป็นนอนดูบอกว่าได้ก็เอานอนดูในมาเพยียนตัวในให้หนะะึ่ค่ะกอเอเกกีโนกเกนนั่นแห,ห,ห,หละเนาะไร้โฮมตัว กอเอเกเกนอเกนกอแแเกเกนอแกนหนี่ยน่ะเพราะเขาเข็มเคยมาคมตัวให้เหมือนั้นกซื้อกอเขาก็กอเอนอแกนในก็อะไรอยู่กอเอนอเกนในก็อะไรอยู่ค่ะเนาะนั่นนั่นได้ก็คาดเดัดเจอคมตัวอันในป้าเหยียก็เอาตัวเพี้มาค่ะเนาะกอโอคุคุนอโกลนไหนค่ะเนาะกอโอโกโุนอโกนกออโอกอโนกอน กัวกัวกัวนอกวนกวนนะครับเพราะว่าม no ีตัวเพชรมาในสระอัวกในตีหายเพชรขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นกัเอียเกียเกียนอเกียนกัเอือเกลเกลนอเกลนกัเอือเกือเกอนอเกินนะครับเพราะฉะนั้นในคาเดโฮมตัวในบรรตัวแดงละลายแค่ขนาดนี้นะครับลืมเป็นตั้งน้านเลก่อน กอเอโนเกนกอเอโนเกนกออุนอกลอนกออุนอกลอนนั่นในเบสระอุนี่เป็นสระโอเนาะสระโอเนี่ยหันสระมันเอาค่ะนะเพราะว่ามีตัวเพลทมาเนี่ยที่หายไปเสื่งมมุดก็ตัวแมยสองตัวก็ตัวแมกึดตัวแมมันเล่ตัวเพลทมันเควนี่ค่ะนาอในลูกที่สระโอเฮมาในพี่น้องค่ะเดี๋ยรพูดจัาเนี่ยค่ะนะกออนอกลอนกออุนอกลวนกอเอโนเกนกอเอือนเกือน ก็เออนอกเกินนะครับพี่น้องครับอ่านี่เป็นลอกไร่โฮมตูมันเหมือนหน้าเพชรเหมือนมีดูเพชรมาเนี่ยครับเนาะไปเอาข้อเอาต้วยลังเตอนะครับเดี๋ยวครับเนาะฝอุนอฝนฝนนะครับอวนออวนอวนนะครับอวนี่เรียบตีเป็นอะไรเนี่ยรอเอือนอเรียนเรือนเนี่เป็นเพื่อนครับะพี่น้องครับเอาคันให้เป็นล็อกไร่โฮมตูเพราะว่ามีหน้าเพชรมาเนี่จึงเสียงมันจะออกจึงหื้อเนี่ยครัเนา ว่นเท้ากวากําบเดียวคะแนนอันนั้นเลยนะผักนั่นเลยนะอเดี่ยวเซมาบอเอโนเบนอเอโนเอนลอเอโนเลนนะ่ครับเบนเอนเลนขอเอโนแขนดอเอโนแดนสอเอโนแสนแขนแดนแสนจออุนอจนปออูโนปนอ๋อสอริปออุนอปนฟอฟออุนอฝนจนปนฝนอันนี้เป็นลูกศระโอเซม่านะครับ ขอโอนอขนหอโอนอขนโอนอนโอนขนหนโอนแตได้ออกเสียงเจ้าในในพี่น้องคัลได้เลยหู้ว่าอันเลอเป็นอักษรต่ำอักษรสูงอักษรกลางในอันนี้พาะว่าไปหู้มาในก็แค้นดอกกัดเลงเงามันมาในค่ะขอโอนอขนสอโอนสอนตอโอนตอนขอนสอนตอนสออวนอสวนออวนอวนในเป็นชออวนอชวน สวนวนชวนรอเอียนเวียนทอเอียนอเทียนรอเอียนเรียนเวียนเทียนเรียนรอเอือนอเรือนทุกศิสละเอือเห็นไหมเนาะดอเอือนอเดือนต่อเอือนอเตือนเรือนเดือนเตือนดอเอือนอเดินอันนี้เป็นเอือตั้งแต่เป็นเอือ เนาะขอเออโน,นเขินมอ,อนนเออโนเมินเดินเขินเมินเมินนะครับอันนี้ครับพี่น้อค่ะทุเรศหัวแมันลูกทีสระเออเสมากันนะในลูกทีสระเออเสมากนะครับเนาะเอาคันนี้ได้ก็เป็นแทงตอนหนึ่งเขาค่ะไปทอดกันแทงตอนเมื่อคันเอามาสุงค่ะอย่าไปลืมกดไลค์กดแกชร์และติดตามไว้เฟซบุ๊กยูทูบวันออฟสไมน์นะ